สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องของปุ้ยปุ้ยทันชนก หรือว่าปุ้ยปุ้ยสมายนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะ ปุ้ยพามาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่เกาะสีชังนั่นเองเนาะนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะคะ ได้แวะมาถ่ายทำเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามาตรงเวลาที่เขาไม่เปิดนะคะ ปุ้ยก็เลยไม่ได้เข้ามาเนาะ จะชอบไปถ่ายทำสถานที่อื่นมากกว่านะคะ วันนี้ก็เลยแวะมาสักหน่อยนะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ แล้วก็สัตว์ทะเลต่างๆ มาฝากพี่ๆ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีพี่ที่เขาดูแลอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะเข้าฟรีนะคะ ไม่ได้เสียค่าเข้า แต่ก็มีค่าบำรุงรักษาสถานที่นะคะ ซึ่งปุ้ยก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> เรียบแล้วก็มา ในแต่ละบ่อนะคะ ก็จะมีสัตว์ทะเลต่างๆ นะคะ อยู่ปะปนกันไปนะคะ เช่นบ่อนี้เนาะ บ่อนี้ก็จะมีสัตว์ทะเลนะคะ หลากหลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกันเนาะ ที่เยอะๆ นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกหอย แล้วก็หอยเม่นนะคะ นี่นะคะ ตัวตึงของเราก็น่าจะเป็นปลากระเบนนะคะ ตัวนี้ก็คือเล่นกล้องดีมากๆ นะคะ เวลาถ่ายเขาก็จะแหวกว่ายแบบนี้นะคะ ให้ได้รับชมกันเนาะ <laughs> สวยงามมากๆ ค่ะนะคะ ความยาวของบ่อนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ มาที่นี่แล้วถ้าไม่รู้จักสัตว์ตัวไหนนะคะ ก็สามารถดูตามป้ายได้เลยเนาะ เขาก็จะมีติดเอาไว้ให้นะคะ มาที่บ่อปูเสฉวนกันบ้างค่ะนะคะ ที่นี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยเนาะ มีปลาดาวนะคะ แล้วก็มีปูเสฉวนยักษ์นะคะ อยู่เต็มเลยเนาะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีหอยด้วยนะคะ เขาก็จะจัดเป็นเซตนะคะ แล้วก็มีปะการังด้วยเนาะ ให้น้องได้อยู่แบบสบายๆ นะคะ นี่นะ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ พี่ๆ เห็นปลาดาวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย <laughs> ถัดจากปูเสฉวนนะคะ ก็จะมาดูน้องปลากระเบนกันค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะแยกช่องเอาไว้ให้นะคะ เป็นตู้ปลาเนาะ น้องก็จะอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ปะปนกับปะการังเนาะ สวยงามนะคะ เขาก็แหวกว่ายเล่น แล้วก็นี่นะ โชว์ด้วย <laughs> น้องตัวนี้สงสัยจะหลับนะคะทุกคนนะคะ และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เกาะสีชังนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ ครั้งหน้าปุ้ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บุยบุย